สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TFriendStudio นะฮะ และนี่ก็คือช่วงคุยให้ฟังหลังดูเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับคุยให้ฟังหลังดูเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ต่างๆที่ได้ไปดูมานะครับ เพื่อเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าใครที่ฟังผมจบแล้วเนี่ยรู้สึกสนใจในในซีรีส์หรือหนังเรื่องนั้นๆก็จะได้ไปหามาดูกันนะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีเรื่องอะไรที่อยากจะแนะนำผมเนี่ยก็สามารถแนะนำแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้ที่ผมจะมาชวนทุกๆคนเนี่ยคุยกันหลังดูก็จะเป็นซีรีส์เกาหลี เกรด A เลยนะครับ ผมยกให้เป็นเกรด A เรื่องนึงเลยนะครับ ทาง Netflix เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีตัวเอกเป็นอัยการผสมกับความเป็นสืบสวนสอบสวนนั่นเองครับ นั่นก็คือเรื่อง Stranger ครับ สำหรับ Stranger ความยาวรวมกันเนี่ยเอาเต็มๆแล้วผมว่าน่าจะเกือบๆ สิบเก้า ยี่สิบ ชั่วโมงได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ตอนหนึ่งก็ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ใน หนึ่ง ซีซั่นเนี่ย แล้วก็มาคราวนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำซีซั่นสองออกมา ผมก็เลยจะหยิบจับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ ว่าผมเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากที่ดูมันเสร็จไปแล้ว รวมๆเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกของ เอ่อ ซีซั่นแรกทั้งหมดนะครับ ก็จะคือผมจะพูดความรู้สึกของซีซั่นแรกทั้งหมดแบบรวมๆ แล้วก็จะพูดถึงความรู้สึกของซีซั่นสองหลังจากที่ได้ดูไปแล้วทั้งหมด สี่ ตอนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โดยที่ไอ้สำหรับซีซั่นสองเนี่ย มันก็จะ on air สัปดาห์ละสองตอนนะครับ เสาร์อาทิตย์อย่างละตอน แล้วก็น่าจะมีทั้งหมด สิบหก ตอนเหมือนเดิม และที่สำคัญก็คือในคลิปคลิปนี้ก็คือจะไม่มีสปอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงความรู้สึกหลังดูล้วนๆเท่านั้นครับ จำได้ว่าไอตอนที่ผมดู Stranger ซีซั่นแรกจบใหม่ๆเนี่ย อารมณ์ค้างมากเลยครับ เพราะว่ามันเนี่ยสนุกสุดยอดไปเลยนะ ผมถึงกับคิดแบบแอบเชียร์ตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แอบเชียร์ในหัวตัวเองเล่นๆเลยนะครับ ว่าเออ เอ้ย ช่วยทำซีซั่นสองต่อทีเถอะวะ คืออยากดูอีกอะ อยากจะไม่อยากให้มันจบแค่ซีซั่นหนึ่งอะนะครับ แล้วก็จะให้มัน เป็นคดีใหม่ไปเลย หรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ช่วยทำต่อเถอะ เพราะว่า เพราะว่าชอบมาก แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามองให้มันแบบ เอ่อ ลึกลงไปอีกหน่อยเนี่ย ผมว่าตัวซีรีส์มันเองก็มันก็จบเรื่องราวของมันเนี่ยโดยสมบูรณ์ในตัวของมันเองไปแล้วนะครับ สำหรับซีซั่นหนึ่งเนี่ย เอาตรงๆ เอ๊ะ ถ้ามันจะมีแค่ซีซั่นเดียวก็คงไม่เป็นไรก็ได้มั้ง คือสุดท้ายพอมัน มันตีกันในหัวครับ หลังจากดูเสร็จอะ คิดไปคิดมาผมก็เออช่างมันดีกว่า ไม่ต้องคิดอะไรกับมันดีกว่า เราก็ move on ไปดูเรื่องอื่นต่อก็เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พอนานวันเข้าเนี่ย เราไปดูเรื่องอื่นเนี่ย มันก็ทำให้โฟกัสของเรามันก็เปลี่ยนไปตาม เอ่อ หนังเรื่องนั้นๆน่ะนะครับ จนกระทั่งมาไม่กี่ช่วงก่อนที่มันจะ on air ตอนแรกของซีซั่นสองเนี่ย คือก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมก็ได้เห็นโฆษณาตัวใหม่ ในเพจของ ของ Netflix เขานะครับ ว่าเขาจะมีโฆษณาซีรีส์ใหม่หนังใหม่ประจำเดือนอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็เห็นว่า เออ Stranger เนี่ยที่เราชอบเนี่ย ว่าประมาณสองปีที่แล้วเนี่ย เขากำลังจะมีซีซั่นสองว่ะ เขาทำต่อว่ะ เฮ้ย เราก็แบบ โอ้โห คือเฮ้ยผมแอบแอบหวีดแบบในใจแบบดังๆเลยนะอยากจะตะโกนออกมามากคือเราชอบจริงๆนะ แล้วไอ้ที่เราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยทำซีซั่นสองต่อเถอะเนี่ย โอ้คือสุดท้ายผมดีใจเพราะว่าเรากำลังจะได้ดูเรื่องนี้อีกครั้งเพราะเขาทำมันจริงๆนะครับโดยที่ ไอ้ความรู้สึกหลังดูซีซั่นแรกจบเนี่ย ต้องบอกว่ามันมันเข้มข้นมากๆเลยนะมันมันเข้มข้นตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยอะแล้วก็ยาวไปจนจบแบบแบบแทบจะไม่มีพักเลยนะครับผสมกับกลิ่นอายความเป็นสืบสวนสอบสวนอย่างที่ได้บอกไปแต่ว่ามันมันไม่ได้เวอร์วังนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันทำออกมาแล้วดูรู้สึกว่ามันสมจริงสมจังมากกว่าแล้วก็มีคดีการตายของคนที่จ่ายสินบนข้าราชการมีการเอ่อแบล็กเมล์กันแล้วก็เกิดการฆ่าตัดตอนขึ้นทำให้ผิวเผินเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่าพอตัวละครมัน มันเขาเรียกว่าอะไรพอมันสืบลึกลงไปมากขึ้นเนี่ยเฮ้ยไปๆมาๆมันมีผู้ต้องสงสัยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเว้ย ไอ้คนนั้นก็น่าสงสัยไอ้คนนี้ก็น่าสงสัยสืบสาวราวเรื่องโยงไปโยงมาไปถึงคดีทุจริตในหน่วยงานราชการต่างๆก็เจอเพียบแถมคนพวกนี้ก็เป็นพวกระดับหัวหัวของของรัฐนะครับแล้วก็ตัวละครเอกเนี่ยเขาก็จะต้องหาหลักฐานเนี่ยมาเอาผิดให้ได้หนังมันก็จะเล่าประมาณนี้ไปแล้วก็โดยให้เน้นให้เราคนดูเนี่ย ค่อยๆเห็นภาพของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆให้ค่อยให้เห็นแบบกลไกการทำงานของตำรวจแล้วก็ อัยการนะครับว่า บางทีมันก็มีเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีความขัดแย้งแล้วก็ มีการทรยศหักหลังกันเนื่องจากในวงการนี้เนี่ยทุกคนก็จะย่อมใช้ประโยชน์จากอีกฝ่ายแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็คือพร้อมที่จะ มองหาจุดอ่อนเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้โจมตีกลับในยามที่เห็นท่าไม่ดีตัวละครขาวสู้กับตัวละครดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยทั้งทางอัยการแล้วก็ทางฝั่งตำรวจเองเนี่ย ต่างก็มีคนดีในหน่วยงานของตัวเองนะครับคนดีที่พร้อมที่จะลุกขึ้นมา เอ่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย เขาพร้อมจะลุกขึ้นมาทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าพวกเขาปราศจากอำนาจแล้วก็มันถูกอิทธิพลของเหล่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยเข้ามาขัดขวางเอาไว้จนหมดจึงทำให้ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับส่วนพวกที่เก่งในการเอาตัวรอดอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกที่ลื่นเป็นปลาไหลเนี่ยพวกนี้เขาก็จะรู้มักจะรู้ทิศรู้ทางลมรู้ทางเกมดีครับว่าเกมการเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงชั่วโมงนี้ต้องเดินหมากแบบไหนแล้วก็เลือกข้างเอานะครับ คือต้องบอกว่าหนังเนี่ยเขาค่อยๆเล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็เล่าได้แบบเป็นลำดับขั้นตอนไปไม่มีกระโดดซ้ายกระโดดขวาให้เรางงเล่นนะครับโดยใช้ตัวละครต่างๆเนี่ย ค่อยๆเหมือนกับต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ไปแล้วก็ในส่วนของ part ของการสืบสวนเนี่ย ก็อย่างที่ได้บอกว่าเขาก็ทำออกมาในแบบที่มันดูสมจริงสมจังดีจน จนแทบจะเหมือนเป็นการตีแผ่เรื่องราวต่างๆของวงการนี้วงการอัยการวงการตำรวจอะไรเนี่ยนะครับออกมาให้เราคนดูเนี่ยได้เห็นแบบ ชัดๆให้รู้เรื่องกันไปเลยเหมือนเป็นตำราเรียนที่สอนวิชาโครงสร้างการทำงานของระบบอัยการและตำรวจประมาณนั้นเลยนะครับนั่นจึงทำให้เมื่อผมดูจบซีซั่นหนึ่งแล้วเนี่ยผมเลยประทับใจสุดๆไปเลยครับ ส่วนสำหรับซีซั่นสองผมเองถึงตอนนี้ดูไปได้ทั้งหมดสี่ตอนแล้วครับ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันปล่อยมาสัปดาห์ละสองตอนนะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยมาแล้วทั้งหมด สองสัปดาห์ ก็ณตอนนี้ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือสี่ตอน ต้องบอกเลยว่ามันสนุกสมกับการรอคอย สมกับการคาดหวัง มันสมกับที่เป็นซีรีส์ที่ผมชอบสุดๆเรื่องนึงใน Netflix เลยนะครับ คือผมดีใจนะที่มันออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่า อย่างที่ได้บอกไปเรื่องนี้พูดแล้วพูดอีกครับ คือหนังภาคต่อส่วนมากเนี่ยที่ไม่ได้วางโปรเจกต์ว่าจะทำภาคต่อมาตั้งแต่แรกเริ่มที่เริ่มลงมือทำเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คือจะเจ๊งหมดเลยนะ อย่างล่าสุดไอ้ Peninsula เนี่ยที่ทำต่อจาก Train to Busan เนี่ย ผมว่าเขาก็อาจจะไม่เชิงจงใจมากหรือจงใจก็แล้วแต่ แต่ผมว่าน่าจะไม่เชิงจงใจมาก เพราะว่าภาคแรกเนี่ยเหมือนทำออกมาเพื่อดูกระแสก่อนแล้วปรากฏว่ามันดีมาก จนต้องมีภาคต่อ แต่ผมรู้สึกว่าภาคต่อมันไม่ได้เรื่องเลยนะครับสำหรับ ไอ้ Peninsula เนี่ย ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คือดีภาคเดียวรู้งี้ไม่ทำต่อซะยังดีกว่า ปล่อยให้มันจบสวยๆไปแบบแค่ แค่เนื้อเรื่องเดียว ซีซั่นเดียวตอนเดียวแบบนั้นมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย ที่ซีซั่นสองมันยังคงออกมาแล้วดีแบบนี้อยู่ได้เนี่ย โอ้โห ผมเลยดีใจมากเลยครับ โดยที่ ในตัวเนื้อหาของซีซั่นสองเนี่ย ตอนที่เขาเปิดหัวเรื่องมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับซีซั่นแรกเลย คือมีการพบศพขึ้น มีการพบ พบคนตายเกิดขึ้นในเรื่องนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเป็นคดีของเด็กวัยรุ่นสองคนเขาจมน้ำตาย จมน้ำทะเล ตายสองคนรอดมาได้หนึ่งคน เนื่องจากไอ้คนเนี้ยเขาไม่ได้ลงไปเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับ คือเหมือนกับไอ้หมอเนี่ยมันไปหลับเอาแรง หลังจากมันขับรถมาให้เพื่อนทั้งวันนะครับ มันก็ไปนอนหลับเอาแรง คือพอมันตื่นมาอีกทีตอนมืดเนี่ย เพื่อนสองคนก็หายตัวไปแล้ว ก็เลยแบบ เอ้ย เพื่อนไปไหนวะ ออกตามหาเดินไปเดินมาไปที่ทะเล เฮ้ย ไปเจอรองเท้าเพื่อนวางกองอยู่ เฮ้ย เพื่อนหายไปไหนวะ มองไปที่น้ำทะเล อ้าว ปรากฏเจอเพื่อนจมน้ำตายไปแล้ว จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจอะไรไปนะครับ คนก็มามุงกันเต็มเลย ตำรวจ ตำรวจก็มาในที่เกิดเหตุอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตาม ตาม ตามที่พอจะนึกภาพกันออก คือถ้าให้มองแบบหยาบๆเนี่ย มันก็ดูเหมือนจะเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาใช่ไหมครับ มันดูเหมือนเป็น เป็นอะไรอะ อุบัติเหตุ เฉยๆอะ เนื่องจากช่วงกลางคืนน่ะ หมอก หมอกมันลงหนาจัดมากเลย แล้วก็มันหนาจนมันออกข่าว คือในเรื่องเนี่ยมันออกข่าวว่าช่วงเนี้ยตอนกลางคืนหมอกจะลงหนาจัดนะ อะไรงดเว้นการออกจากบ้าน หรือถ้าต้องขับรถตอนกลางคืนก็ให้เปิดไฟตัดหมอกนะอะไรนะ คือมันประมาณนี้นะครับ เป็นเรื่องของแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร มลพิษทางอากาศของเกาหลีเขาอะครับ คือก็ไม่แปลกนะ ถ้าหมอกมันลงหนาจัดตอนกลางคืน แล้วไอ้เด็กสองคนเนี้ย จะไม่ทันสังเกตเชือกที่ทางการเนี่ย คือเอามากั้นเอาไว้ว่าห้ามเดินลงไปเล่นน้ำทะเลเด็ดขาดนะ หนังมันก็จะให้เห็นอย่างนี้ คือดูเฉยๆมันก็จะดูไม่แปลกอะไร แต่พอเขาสืบสาวราวเรื่องไปสักพักเนี่ย เราจะพบเจอว่าไอ้ที่เด็กมันมองไม่เห็นเชือกกั้นห้ามเข้าเนี่ย จริงๆแล้วคือเชือกกั้นเนี่ยมันขาดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ แล้วก็ไอ้รอยขาดเนี่ยมันก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ด้วย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันขาดเอง เพราะว่าลมพัดหรืออะไรนะครับ ทำให้ไปไปมาๆรูปคดีมันอาจจะพลิกจากจากอุบัติเหตุกลายเป็นคดีฆาตกรรมไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะร้ายแรงกว่ากันเยอะเลย โดยมีผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นคู่รักไฮโซคู่หนึ่งที่ผู้หมวดฮันยอจินเนี่ยครับ ผู้หมวดฮันยอจินนี่ก็ แสดงโดยแบดูนานะครับ ผู้หมวดฮันยอจินเนี่ยคือเขาบังเอิญเปิด Instagram นอนไถ Instagram อยู่ตอนดึกๆ แล้วก็เลื่อนไปเจอว่ามันมีไฮโซสองคนเนี้ย เอ่อถ่ายรูปคู่ลงใน Instagram แล้วก็มันอยู่ในใกล้ๆที่เกิดเหตุ เหมือนเหมือนผู้หมวดฮันยอจินแกแกติดตามสองคนนี้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับบังเอิญเห็นเขาโพสต์รูปคู่ลงใน Instagram แล้วมันอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากเลย แล้วต่อมาไม่กี่นาทีอ่ะไอ้สองคนนี้ก็ลบรูปทิ้งออกไปครับทำให้มันดูน่าสงสัยสุดๆไปเลยว่า ไอ้ว่าเองอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วอยู่ดีเองลบภาพทันทีที่มันออกข่าวอะไรอย่างเงี้ย มันน่าสงสัยจึงทำให้ทางเอ่อตำรวจเนี่ยพยายามจะขอหมายศาลเพื่อจับกุมนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยไอ้สองคู่รักไฮโซที่รู้ว่าตัวเองโดนโดนจับแล้วเนี่ยก็พยายามจะเล่นนอกเกมอะครับ พยายามจะใช้เงินแก้ปัญหา ใช้มันนี่แก้ปัญหา ให้พยานเนี่ย ซึ่งก็คือไอ้เด็กที่รอดตายอีกคนที่เหลือเนี่ย เอ่อ เวลาไปบอกศาลให้แกล้งบอกว่าไม่เห็นพวกตนในที่เกิดเหตุอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เหมือนกับต้องการจะรอดนะฮะโดยใช้โดยใช้วิธีการแบบนี้ ผมมองว่าหนังเขาต้องการจะนำเสนออะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะมีการตัดสินโทษโดยที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางอัยการเนี่ยจะมีอำนาจเด็ดขาดสูงสุด เนี่ยเนี่ยซีซั่นสองเนี่ยเขาจะเน้นตรงนี้มากเลย คือการจะตัดสินโทษเนี่ยคือทางอัยการเนี่ยมีอำนาจเด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่ตำรวจ มันจะมีการใช้เส้นสายเนี่ยในการเร่งรัดคดีให้จบได้ภายในวันเดียว ทั้งๆที่ปกติเคสประมาณนี้นะครับ ก็กินเวลาอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณสามเดือนเลยนะกว่าจะตัดสินอะไรกันเสร็จอะโดยที่พี่ฮวัง ชีมกเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยเขาก็บอกว่า ไอ้เรื่องการยกฟ้องเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะ แต่ว่าทีนี้ปัญหาคือมัน มันไม่ใช่เรื่องของการยกฟ้องอะสิ คือมันปัญหามันคือเรื่องของการเร่งรัดขั้นตอนที่มีการให้อดีตเจ้าหน้าที่ของทางการเนี่ยใช้เส้นสายเนี่ย ช่วยเร่งคดีให้มันจบโดยเร็วแทนที่จะทำให้คนพวกนี้ ได้ซึมซับถึงความผิดของตัวเองที่เล่นแผลงๆอย่างการไปตัดเชือกที่กั้นเนี่ย ว่าการทำแบบนี้มันส่งผลอย่างไร การทำแบบนี้มันทำให้มีคนตายเกิดขึ้นนะเว้ย คือนี่กลายเป็นว่าไอ้พวกคนรวยพวกนี้มันยังไม่ทันจะได้สำนึกผิดสำนึกบาปอะไรของตัวเองเนี่ย มันก็แค่ใช้เส้นสายบวกกับเงินอีกนิดหน่อยก็สามารถพ้นผิดได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องมานั่งสำนึกผิดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ พอเรื่องแม่งจบภายในวันเดียวเลยอะ คนพวกนี้พอมันเสร็จเรื่องมันก็กลับไปปาร์ตี้กันต่อแล้วก็ทำตัวแบบเดิมนะครับ ผมว่าตรงจุดนี้แหละที่เขาต้องการจะนำเสนอไปในตัวด้วย แล้วก็เรื่องปัญหาของเรื่องอ่าอำนาจเด็ดขาดระหว่างอัยการกับตำรวจเนี่ย อันนี้แหละจะเป็นจุดที่เป็นเมนหลักของซีซั่นสองนี้ครับ หลังจากที่หนังเปิดหัวมาแล้วประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือมันก็เข้าเรื่องเข้าราวต่อจากประเด็นเรื่องอัยการกับตำรวจต่อเลยนะครับ ตามสไตล์เลยที่ผมบอกไปเนี่ย คือตำรวจเขาอยากจะร้องขออำนาจในการร่วมสืบคดีจากอัยการครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยอัยการนั้นมีสิทธิ์ในการสั่งการต่างๆ แล้วก็สามารถยุติสั่งยุติการสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ยได้ตามใจชอบเลย รวมไปถึงขั้นตอนการขอหมายศาลเองเนี่ยก็ต้องผ่านอัยการก่อน ทำให้บางทีตำรวจนะครับแทนที่จะจับผู้ร้ายได้เลยเนี่ยก็กลับต้องมารอหมายศาลจากอัยการก่อนซะงั้นนะครับ ถึงตอนนั้นน่ะคนร้ายเขาก็ไหวตัวหนีไปก่อนแล้ว ซึ่งทางตำรวจเองเนี่ยอยากจะได้อำนาจทำการตรงจุดนี้บ้าง เพื่อที่มันจะได้ทำอะไรเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีไม่ต้องมานั่งรออัยการ แล้วก็ถือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับให้กับองค์กรของตนเองด้วยนะครับ เอาจริงๆประเด็นเรื่องนี้มันก็มีการถกเถียงกันมาหลายรัฐบาลหลายยุคแล้วนะครับ ว่าสิทธิ์ขาดตรงนี้ควรจะเป็นของใครระหว่างอัยการกับตำรวจ แต่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัยไหนเนี่ยก็ไม่สามารถจัดการข้อพิพาทตรงนี้ได้สักทีเลยนะครับ มาคราวนี้เหมือนว่าไอ้คดีนี้จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วครับ ที่ตำรวจเนี่ยจะไม่ยอมอีกแล้วอ่ะตำรวจบอกว่าให้มันจบที่รุ่นเรา ซึ่งแน่นอนเลยว่า ฝั่งอัยการเองเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเช่นกัน แล้วก็คัดค้านหัวชนฝาเลย ก็อย่างว่านะครับ ใครมันจะไปยอมลดอำนาจบทบาทตัวเองลงกัน ในเมื่ออำนาจเนี้ยของอัยการเนี่ยมันอยู่ในมือมาตั้งหลายสิบปีแล้วอะ เรื่องอะไรจะไปยอมให้อะไรง่ายๆแบบนั้น ซึ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตัดสินใจก็คือจัดตั้งทีมขึ้นมา แล้วก็ แล้วก็มา มาประชุมกันมาดีเบตมาโต้เถียงกันถึงเหตุผลต่างๆเกี่ยวกับสิทธิตรงนี้นะครับ ว่ามันควรจะเป็นยังไง จากนั้นเราก็จะได้เห็นตัวละครทั้งสองฝั่งเนี่ยมานั่งแลกเปลี่ยนเหตุผลซึ่งกันและกันเถียงกันต่อสู้กันด้วยวาจาชนิดแบบหมัดต่อหมัด เรียกได้ว่ามันพอๆกับการได้ดูหนังแอคชั่นสักเรื่องเลยนะครับ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าตรงนี้โอ้โหสนุกมากจริงๆนะฮะ โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ เอ่อบรรยากาศในสี่ตอนแรกเท่านั้น เป็นเหมือนเปิดหัวมาว่าจากคดีเด็กจมน้ำเนี่ยมันสาวมาถึงเรื่องสิทธิการสืบสวนสอบสวนในคดีอำนาจในการขอหมายศาลต่างๆมันควรจะอยู่ในมือใครอะไรไง มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่มันเป็นเหมือนเอ่อเป็นเป็นโดมิโนฮะเป็นเนื้อเรื่องที่มัน เป็นผลกระทบเรียงต่อๆกันมา ผมเชื่อว่าตอนต่อๆไปน่าจะขยายเรื่องให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอีกเหมือนซีซั่นหนึ่งอะครับ ก็อยากจะบอกว่า มันมันสนุกจริงๆ แล้วก็ผมว่าเนี่ยมันพาให้เราคนดูได้เห็นภาพของอัยการกับตำรวจเลยนะว่า ว่าโครงสร้างทั้งหมดของวงการเหล่านี้มันเป็นยังไง โดยที่เล่าออกมาแบบไม่มีกั๊กเลย และเชื่อว่าอะไรแบบนี้นะครับ คงไม่มีทางได้เห็นในหนังไทยอย่างแน่นอนนะผมว่าไม่น่าจะมีผู้กำกับคนไหนทำอะไรแบบนี้ในหนังไทยได้ เพราะว่าน่าจะไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์นะครับ น่าจะโดนปัดตกไปหมด เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยผมโคตรของโคตรเชียร์ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันจริงๆเลยนะครับ ยังไงถ้าใครที่มี Netflix เนี่ย หรือหรือสามารถหาดูได้ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ซีรีส์เรื่องนี้อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยไว้ไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะหยิบยกความรู้สึกหลังดูเนี่ยมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง หรือว่ามีอะไรตรงไหนในเรื่องที่อยากจะพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่รู้จะใช้คำไหนนอกจากคำว่าสุดยอดจริงๆนะครับ คือผมชอบมากเลยทั้งตัวบทแล้วก็ตัวนักแสดงที่เขาแคสมาด้วยนะครับ คือทุกคนเนี่ยมันลงตัวแบบ ลงตัวมากอะโดยเฉพาะพี่พี่โจซึงอูที่รับบทเป็นฮวัง ชีมกกับกับเจ๊แบดูนาเนี่ย โอ้โหสองคนนี้ผมว่าเคมีเขาได้นะ เขาได้จริงๆครับ คนหนึ่งเป็นอัยการคนหนึ่งเป็นตำรวจ แล้วเหมือนซีซั่นสองเนี่ยจะต้องมีการแบบปะทะกันด้วยครับ ด้วยความที่คนหนึ่งเขาก็ต้องปกป้อง เขาเรียกว่าอะไรก็ต้องเข้าข้างอาชีพตัวเองนะครับ แล้วสองอาชีพนี้ก็ต้องมามามาไฟกันเนี่ย น่าสนใจว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะเป็นในรูปแบบไหนต่อไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่ได้ไปดูมาเนี่ยในคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ Channel TFriendStudio ทาง YouTube แห่งนี้ หรือถ้าใครอยากจะดูอะไรอื่นๆที่นอกเหนือจากเรื่องราวของภาพยนตร์เนี่ย เราก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้เช่นกันครับ แล้วก็ผมรบกวนเพื่อนๆอีกนิดนึงคือฝากไปกดติดตามได้ที่อีกช่องทางหนึ่งของพวกเรานั่นก็คือทางเพจ Facebook ชื่อ TFriendStudio สะกดแบบเดียวกับใน YouTube นี้เลยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ